สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับรายการเลิฟทีวีทีวีที่มีแต่ความรักความปราถนานีต่อคุณผู้ชมส่งความรักความปราถนานีถึงบันไดบ้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้พบกับผมสุพันโสณชัยเช่นเคยและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงของทางเลือกสู่ทางรอดกับยาน้ําสมุนไพรขั้วลักเซียม คุณผู้ชมครับเคยได้เห็นและก็เคยได้ฟังสําหรับสุภาพสตรีนะฮะหลายต่อหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอความเป็นสุภาพสตรีของเราเนี่นะฮะที่เกิดขึ้นในชีวิตประจําวันค่อนข้างจะเยอะนะฮะในในชีวิตประจําวันของผู้หญิงครับผู้หญิงสุภาพสตรีท่านนี้นะฮะที่จะมาให้สัมภาษณ์นะฮะกับทางรายการของเรามีปัญหาในเรื่องของสุภาพสตรีเคยเป็นนั้นก็คือในเรื่องของตกขาว นะครับแล้วก็รอบเดือนผิดปกติคนคนนี้ครับท่านบอกว่าหนักจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่นะฮะและที่สําคัญก็คือในเรื่องของไทรอยด์มีความเป็นมาอย่างไรเป็นหนักขนาดไหนถึงขนาดนั้นเลยเหรอวันนี้ตัวจริงเสียงจริงมาพบท่านแล้วนะครับขอต้อนรับคุณสุพีชาวบนครับสวัสดีครับอยู่ที่นี่แล้วนะครับครับวันนี้ครับคือ สุขภาพสตรท่านนี้นะฮะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างที่ผมพูดถึงเกินไปไหมที่พูดถึงสามโรคไม่เกินไม่เกินนะฮะหรือที่เรารู้จักกันในนามพี่ติมนั่นเองนะขออนุญาตเรียกพี่ติมเนาะนะครับปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ4ี่สปี่สิบดปีนะครับคุณผู้ชมครับบอกว่าโรคสามโรคที่เป็นนี้เป็นมาตัวไหนเป็นก่อนครับไทรอยตกขาะประจำเดือนผิดปกติประจำเดือนที่มาอันดับหนึ่งเลยอันดับหนึ่งเลยมันผิดปกติยังไงครับมันผิดผิดผิดปกติคือว่าถ้าเกิดเรา จะเป็นรอบเดินนาทีิลปมันจะปวดมันจะปวดแบบชีวิตแบบเป็นปัญหาที่เหมือนกับปัญหาโรคแตกเลยนะเพราะว่าทุกคนนี่จะเป็นกันมากเลยปวดนี่ปวดขนาดไหนครับพี่มันปวดแบบโหไม่อยากไม่อยากอยู่โลกนี้แล้วมันปวดแบบทรมานชีวิตนี้ฉันไม่อยากจะเอาละไม่อยากแล้วอยากจะไปโลกหน้าแล้วอยากจะไปโลกหน้าแล้วหนักมากๆเลยหนักช่วงที่ว่าถ้ามันเป็นรอบเดินมามันตกขาวมีตกขาวมาอีกหนักเข้าไปอีกตกขาวหนักมากเลยปวดจนไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ววิธีแก้ไขทํายังไงครับุวิธีแก้ไขก็ ตรวจภายในตรวจภายในมหนมายถึงในขณะที่เราปวดหนักๆของแต่ละเดือนเนี่ยเราเราทายังไงกินยาแก้ปวดกินยาสตรีเป็นผ้ายาสตรีเป็นผ้าแล้วอาการเป็นยังไงบ้างมันก็ออกอยู่แต่ว,ว่ามันทาไมถึงตกขาวมันไม่หายก็ตกขาวก็ยังเยอะอยู่เหมือนเดิมยังเยอะเหมือนเดิมที่เป็นมาเนี่ยนะครับตกขาวนี่เป็นมากี่ปีโอ้เป็นตั้งแต่อายุสิบกว่าอายุสิบกว่าคือตั้งแต่สมัยที่เป็นเมนครั้งแรกเลย เป็นมาตลอดเป็นมาตลอดจนอายุปัจจุบันนี้ก็4ี่สิบแแล้วก็ยังเป็นอยู่ช่วงช่วงที่ยังไม่ได้เจอยังไม่เจอก็ยังปวดอยู่นะยังปวดยังเป็นอยู่โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าเป็นอย่างนี้นะฮะชีวิตนะชีวิตของผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอย่างนี้เนี่ยเดือนละหนึ่งครั้งผมพูดไม่ผิดนะเดือนละหนึ่งครั้งของของผู้หญิงที่จะต้องมีเมนมาอันนี้มันมันไม่เดือนละครั้งมันมาทุกทุกวันเลยมาทุกวันเลยปวดทุกวัน มันมาทุกวันแล,ล้วปวดทุกวันมันจะปวดตลอดเลยนะโอ้โหครับคุณผู้ชมครับเป็นปัญหาที่ขนาดแค่ฟังแค่นี้นะก็คงจะ,ะม,ม,มันรู้สึกได้นะฮะร,รู้สึกได้ปวดทรมานมากๆหนักๆเลยโอ้โหมันทรมานแบบเม,ม,มื่อก่อนรักษาอย่างไรครับก็เขาบอกว่าให้ไปหาหมอไปที่นโรงพยาบาลไปตรวจภายในเขาบอกว่าไปตรวจภายในก็ไปแล้วคุณหมอบอกว่าบอกว่าธรรมดาเขาไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยมันลูกแข็งแรงไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีเลยทําไมมันถึงปวด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน,มนไม่ามา้อใจเลย<า>คุณหมอ็หา,าเชือ้อไม่เจอหาโรคไม่เจอเพราะทุกอย่างปกติหมดและบอกว่าเป็นทไทลอยด้วยนี่นะฮะทไทลอยนี่เป็นยังไงครับทไทลอยเป็นมากี่ปีไม่รู้นะว่าทําไมทําไมเราทําไมทังเหนื่อยจังเนะี่ยลดใจเราไหครับอาการของไทลอยคือจะมีอาการเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยทําอะไรเล็กๆน้อยน้อยก็รู้สึกเหนื่อยมากผิดปกติมันเหนื่อยแบบเหงื่อมันจะออกตลอดนะเป็นมากี่ปีครับพี่ติ๋มครับเป็นมาเหรอเรามรู้อาการตรงที่ว่าเราทําไมอ้วนเนี่ย แล้วเราทำไมถึงอ้วนจังแล้วพอไปตรวจก็บอกว่าไทรอยเป็นพิษมีอาการเหนื่อยแล้วก็มีอาการอ้วนผิดปกติสําหรับตัวเองตัวเองก็เลยไปตรวจไปตรวจดูคุณหมอบอกว่าเป็นไทรอยเป็นพิษไทรอยเป็นพิษโอ้โหตอนนั้นหนักไหมคิดว่าตัวเองเพราะว่าปวดปวดท้องเม็ดนี้ก็ทรมานมากแล้วแล้วก็ยังมาเป็นไทรอยอีกมันจะไม่ซ้ำสองเลยหรอมันแย่ไปหลายเท่าเลยหรอที่ไม่อยากจะอยู่ในโลกนี้โอ้โหมันยังซ้ำสองเลยเป็นแบบโอ้โหถ้าใครเป็นโรคนี้นะมัน เป็นเป็นปวดประจําเดือนโทษนะครับเป็นปวดท้องเมนนี่นะครับเป็นมาตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วก็มาเป็นไทรอยอีกนะครับไทรอยนี่เป็นกี่ปีไทรอยเราไม่รู้อาการว่าเราเป็นนะท่าแรกเราเราทำไมเราอ้วนอย่างอ้วนหรือว่าเรากินเยอะไปไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ที่มาตรวจเจอกี่ปีครับตรวจเจอมาอปีที่แล้วเมื่อปีที่แล้วนี่เองเมื่อก่อนก็คือรักษาที่โรงพยาบาลรักษาแล้วรักษาอย่างไรครับโรงพยาบาลเขาให้ยาเขาแผนปัจจุบันมากินปกติ เขาให้ยาแบบเม็ดนิดเดียวอ่ะเม็ดนิดเดียวนิดเดียวก็ให้มาประมาณเจ็ดวันเจ็ดวันแล้วก็ไปเอาใหม่อีกทีนึงเอาใหม่ตอนนั้นเบิกได้ไหมหรือว่าต้องควักกระเป๋าเองควักกระเป๋าเองครับควัากระเป๋าเองก็เป็นภาระที่หนักมากๆเลยสําหรับคนทํางานอย่างเราใช่รักษาอย่างนี้กี่ปีนะครับพี่เต็มกี่ปีนะรวมทั้งหมดเลยทั้งหมดก็โหตั้งแต่พูดง่ายๆคือไอ้ไอ้ท้องเมนี่ไหมตั้งแต่ตั้งแต่ เกิดเป็นเ็นครั้งแรกเลยแหละนะครังแรกมันตอนนั้นเราอายุประมาณสักจะเข้าสี่สิบมานะเขาบอกว่าเป็นไวทองเป็นไวทองก็เข้าใจว่ามันน่าจะไม่มีอะไรกับคราวนี้รักษาอย่างนั้นตัวเองก็รู้สึกว่ามันทรมานปวดอยู่ตลอดเวลาไปยังไงมายังไงถึงมาดื่มยาน้ําสมุนไพรหัวลักเสียงเหรอไปรู้จักเขาได้ยังไงทีแรกก็คงจะยังไม่รู้จักกันนะฉันไม่รู้จักเลยถูกต้องแล้วหรอเขาเสนอเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนั่นเอง บอกรักษาภายในได้เราเป็นโรคตกขามกระตรงกับเราพอดีใช่ไหมก็กินไปแล้วประมาณหมื่นกว่าบาทโอ้มันทำไมไม่ดีทําไมมันยิ่งออกหนักเลยใช่ไหมเรื่องที่เราตกขาวอะไรแบบนี้เป็นเครื่องดื่มชนิดหนึ่งนั่นเองนะฮะเรามาดื่มแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นมันมันไม่ดีขึ้นนานไหมที่ทานเขาก็ประมาณไม่ไม่ไม่ถึงขวดน้อไม่มันไม่ถึงไม่ไม่ไม่ถึงของของของอาหารเสริมชนิดหนึ่งเนี่ยเครื่องดื่มชนิดหนึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะ ครึ่งขวดเองมันไม่มีอาการอะไรเลยเฉยๆครับเฉยๆแล้วก็ไม่ทานต่อไม่ทานต่อก็คือหยุดเลยหยุดเลยหยุดเลยแล้วทํายังไงต่อคราวนี้ที่คได้มารู้วยก่อนเหรอเขาก็มีก็คนคนเดียวกันนี่แหละคนคนเดียวมาบอกอีกมาบอกว่าพี่ติ๋มพี่ติ๋มต้องยากินยาตัวนี้แล้วครับเขาก็บอกโอ้โหมันมันไหนดูราคาข้างขวดสิดูราคาข้างขวดก็ตกใจเลยโอ้ตกใจพอตกใจแล้วไม่อยากจะซื้อแล้วไม่อยากซื้อแล้วเพราะราคาค่อนข้างจะสูง และทํำยังไงถึงได้มาดื่มก็เขาเขาลิ้นประมาณให้ไม่รู้นะประมาณขึ้นแก้วนั่นคือเขาลิ้นให้เลยเขาให้ชิมเลยชิมเลยโอ้ใช้อย่างนี้เลยอ่ะพอให้ชิมปุ๊บทํายังไงครับเราก็ชิมเลยพอชิมปุ๊บหูยเกิดอาการตัวแดงเลยทีนี้ตัวแดงหน้าแดงมันแดงมันแดงออกทั้งตัวแล้วนะแับทั้งตัวเลยเหมือนกับเป็นป็นอะไรสักอย่างหนึ่งตกใจไหมตอนนั้นตกใจมากโอ้ยมันเอายาโทษนะครับอุ้ยมันเอายาอะไรให้ฉันกินวะ ประมาณนั้นเลยปล่าแบบจ็บยาเลไหมเออเอาเอาเอา,เอาพูดได้เลยครับพูดได้เลย <laughs> มันไม่ได้มั้งมันไม่ได้มั้งเอาแบบตุผ้า <laughs> เอาละคือ <laughs> เอาละเอาอยาอะไรให้ฉันกิน <laughs> เอายา <Okay. S 2> อะไรกินนะมันทำไมถึงร้อนไปหมดทั้งตัวเลย <laughs> ร้อนไปหมดทั้งตัวตอนนั้นคือจะทิ้งเลย <laughs> จะทิ้งแล้วบอกโอ้โหมันไม่ไหวแล้วมั้งพี่แดงแล้วมันทำไมมาแดงทั้งตัวอย่างนี้ล่ะครับแล้วทํายังไงต่อก็คือไปปรึกษาผู้ที่เอามาให้ดื่มหรือยังไงครับ เชื่อเชื่อพี่แดงนะครับพี่ตุงพงศ์นี่แหละเชื่อพี่แดงก็คือเป็น,ปนสามีสามีนะครับก็เลยเชื่อ,อคุณสามีนะครับแล้วพี่แดงบอกว่ากินไปเรื่อยให้ทานต่อกินไปเรื่อยไปเรื่อยเลยพอกินได้ได้ได้ครึ่งข,ขวดมั้งรับอา้าวทาไมอา้าวเกิดอะไรขึ้นมากันเราอีกแล้วเป็นยังไงล่ะครับ ขึ่งขวดมันเหนื่อยหนักเลยนะเหนื่อยหนักกว่าเก่าเหนื่อยพอกินได้สองสามทิศทีนี้ตัวเองมันก็สู้ลงสู้ลงหลังจากที่เราอ้วนนะหลังจากที่อ้วนเราก็เริ่มผอมลงเริ่มผอมลงที่นี่มันดำโอ้โหโอ้โหแบบตกใจมากไหมตอนนั้นไม่อยากอยู่แล้วยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยทีนี้หนักกว่าโรคเดิมทำไงเนาะอันนี้เยงแก้บอกว่าครับพี่แดงพาพี่ติ๋มเข้าบริษัทพี่ครับหมายถึงไปที่บริษัทเริ่มยูที่บริษัทเริ่มอยู่ครับตอนนั้นพี่ติ๋มตามไปด้วย าไม่ด้วยตจว่าตาเราลงจกรดลงจากลดนะว่าเราจะลืมไม่ขึ้นเลยตาเราจะหลับอย่เดียวครับแบบเราจะไปแล้วไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากจะอยู่แล้วตอนนั้นนี่คือตัวเองนี่ไม่มีกําลังใจจะอยู่แล้วแบบพอดีมาเจอประธานครับมาเจอท่านประธานครับประธานก็จับแขนแบบพี่ติ๋มเป็นไรครับทำไมมันวิวเขาเห็นแขนมันเล็กมากครับตอนนั้นกลับมาผอมมากเลยและตอนนั้นพี่ติ๋มก็ มีกำลังใจขึ้นเลยักำลังใจขึ้นก็พี่แดงประธานเขาก็จับมือแบบไปติ่มต่อตู้นะต้องผ่านพ้นตัวนี้ไปให้ได้คอุ๊ยพี่แดงเราต้องใส่ราต่องตู้แล้วเพราะเรามีกําลังใจจากประธานจากท่านประธานบริษัทท่านธนุชนหงทองนั่นเองนะครับนี่ก็พี่ติ๋มก็เลยได้กําลังใจขึ้นมาแล้วมาทานต่อทานต่ออันนี้อันนี้ก็ปรึกษาผู้การอีกทีนะท่านพลตรีสุภเวชศีสมบูรณ์นะครับเบอกว่าคุณคุณคุณจะเจ็บ ทั้งปีหรือว่าคุณจะเจ็บแค่เดือนหนึ่งอืมอจะเจ็บทั้งปีหรือจะเจ็บเพียงแค่เดือนเดียวพี่ติ๋มก็เลยตัดสินใจทันทีเลยตัดสินใจทันท,ท,ทีทีนี้เขาบอกให้กินเชา้ากลางวันเย็นแล้วก็นอนครับอุ้ยผู้ก,การแค่นี้ฉันก็จะตายแล้วคแค่สองสองเวลาแล้วก็จะตายทำไมทำไมให้เรากินอีกทําไมต้องให้กินอีก ขนาดนี้ก็ลาบากมากแล้วเอาละคราวนี้พี่ติม๋มตัดสินใจหลังจากที่ฟังผู้การเสร็จแล้วก็กลับไปทานต่อตัดสินใจฟังได้กําลังใจจากท่านปนาระธานแล้วก็ตัดสินใจจากท่านบุตีสุพเวสให้กําลังใจขึ้นมาอัดต่อเลยกี่วันอาการเริ่มดีขึ้นครับตอนนั้นพอเขาบอกว่าให้ให้หลังจากที่คุยกับผู้การแล้วนะเขาบอกให้กินเข้าไปเลยสามสี่เวลาออ้ย ทนไม่ไหวจะตายแล้วว่างั้นมันจะหลับอย่างเดียวนะตาเราจะหลับอย่างเดียวเราไม่อยากจะลืมมันเป็นอยากจะไปอย่างเดียวนะฮะอาการมัาเป็นอุ้ยไม่ไหวแล้วนะมั้งหมูมันแค่ตงวงนาจะตายครับตอนนี้เขาบอกว่าเขาได้สองสามอาทิตย์นะเอออาการเราเริ่มดีขึ้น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 อพอาะหลังจากสองอาทิตย์นะครับอุ้ยทำไมเราได้ชีวิตใหม่แล้วที่แดงโอ้โหได้ชีวิตใหม่แล้วขอุขายาเราเตรียมนี้นักษะ โรคที่เราเป็นมันทุกข์ทรมานมากครับตอนนั้นก็เลยทุกอย่างเริ่ม,มดีขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่วันนั้นมาทานเข้าไปสองอาทิตย์ที่อัดเข้าไปเต็มที่นะฮะแล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ร่างกายเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ร่างกายเหรอตอนนี้มันก็ไทรอยเป็นยังไงไทรอยเหรอก็โหดีขึ้นมากๆเลยนนยังมีเหนื่อยอยู่ไหมมันถ้าเราวิ่งมากๆมันก็ถูกต้องแล้วครับ <laughs> วิ่งมากๆมันก็เหนื่อยนะฮะวิ่งแบบ,รบเราเราต้องบอกเราต้องบอกคนเป็นโรคอย่างเราเราต้องบอก ต้องบอกและทีนี้เรื่องปวดท้องเมนละ่ปะปวดท้องเมนดเราหูนี้นิดหูระบบเลือดเนี่ยู้สึกว่าดีมากๆเอาละนะครับคุณ<อ>ผู้ชมครับแหมเสียดายจริงๆนะครับเวลาเราน้อยมากๆนะฮะเสียดายมากครับยังไงก็ขอบพระคุณสำหรับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับวันนี้พี่ตต๋มฝากถึงคุณผู้ชมที่ฟังรายการที่ชมรายการของเราอยู่ทางบ้านหน่อยที่มีปัญหาเรื่องไทลอยนะครับแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของปวดท้องเมนหนักๆอย่างพี่ตต๋มคือจนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเนี่ยให้กําลังใจกับคนที่อยู่ทางบ้านหน่อยครับ คนที่เป็นโรคอ,อย่างพี่คนนี้นะชื่อสุพีชาบลน,นะชื่อเล่นชื่อติ๋มนะให้หันมาดื่มยมาหน้ามะถุนไปตัวนี้ถ้าคนถ้าไม่ดื่มไม่ลองไม่รู้สุขภาพของเรานี่เราต้อง,ต,องต้องรักษาต้องดูแลตัวเองเราไม่ต้องไปเชื่อใครเราเชื่อตัวเองเราเชื่อมั่นในตัวของวักเทียมของเรานี่จากบริษ,ษัทเริ่มโยนี่นยอด,อ,อ,อดได้ชีวิตใหม่จริงๆได้ชีวิตใหม่จริงๆครับโอกาสนี้ขอบคุณสําหรับคุณพี่สุพีชาบนครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับรายการของเราเวลาของเรามันเหลือน้อยนะครับน้อยมากๆเอาไว้เป็นโอกาสหน้าครับเราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับทางคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่โอกาสหน้าพบกันครับสําหรับวันนี้สวัสดีครับ